สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวประณามการใช้ความรุนแรงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยระบุว่าดิฉันขอประณามกัมพูชาต่อการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยตามข้อเท็จจริงทางฝ่ายกัมพูชาเริ่มใช้อาวุธก่อนและมีการยิงในวิถีไกลเข้าสู่เขตแดนไทยถือว่าเป็นการละเมิดหลักปฏิบัติสากลตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสิทธิมนุษยชนและจริยธรรมอันดีอย่างชัดเจนซึ่งส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฝ่ายไทยพยายามอย่างเต็มที่ผ่านการเจรจาพูดคุยตามหลักปฏิบัติทางการทูตเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายหลีกเลี่ยงการปะทะและความสูญเสียด้วยความอดทนอดกลั้นและยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอดเพราะเชื่อมั่นว่าสันติภาพคือแนวทางที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศ จากการรายงานของฝ่ายความมั่นคงขอยืนยันว่าหน่วยงานทุกภาคส่วนได้ดำเนินการอย่างเต็มกำลังและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการต่างๆที่กำลังดำเนินการอยู่จะสามารถยุติความรุนแรงและนำความสงบกลับคืนสู่ประชาชนโดยเร็ว ดิฉันขอสนับสนุนทุกมาตรการตอบโต้ของรัฐบาลกองทัพและกระทรวงการต่างประเทศภายใต้กรอบของกฎหมายและหลักการสากลพร้อมส่งกำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องเอกราชและอธิปไตยของชาติรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดิฉันขอส่งความห่วงใยกำลังใจให้ทุกท่านปลอดภัยตลอดจนปฏิบัติตามมาตรการ ในการหลบภัยจากรัฐบาล เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันให้ความสำคัญสูงสุดก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 รัฐบาลไทยได้ออกแถลงการณ์เรียกร้องนานาอารยประเทศประณามความโหดร้ายไร้มนุษยธรรมของกัมพูชากระหายสงครามเปิดฉากยิงก่อนช่วงเช้าและเปิดฉากระดมใช้อาวุธหนักระดมยิงโดยไม่สนใจเป้าหมายทางพลเรือนหลังยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลและหลังคาบ้านพลเรือนชาวไทยทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก นายจิรายุห่วงทรัพย์คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กล่าวว่าจากพยานหลักฐาน ชัดเจนว่ากัมพูชาเปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารไทยก่อนและยังใช้อาวุธหนักอย่างต่อเนื่องเข้าใส่เป้าหมายทางพลเรือนและขอเรียกร้องให้ทั่วโลกประณามความเลวร้ายของกัมพูชาโดยกัมพูชาเป็นผู้กระหายสงครามโดยไม่สนใจหลักสิทธิมนุษยชนใดๆแม้แต่น้อย ทั้งนี้โดยผู้แทนกองทัพบกรายงานต่อสบทก.ว่าสถานการณ์ชายแดนนั้นยืนยันชัดเจนจากข้อมูลและพยานหลักฐานพบว่าทหารกัมพูชาได้มีเจตนาพิเศษดำเนินการในลักษณะยั่วยุและละเมิดข้อตกลงมาตั้งแต่ต้นปี และในเช้าวันที่ 24 กรกฎาคม ได้เปิดฉากใช้อาวุธก่อนโดยมีการบินโดรนอากาศยานไร้คนขับเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อยั่วยุจากนั้นทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารไทยซึ่งกัมพูชามีการใช้อาวุธหนักอย่างต่อเนื่องโดยมีการใช้จรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตร และจรวด RPG ยิงเข้าใส่พลเรือนไทยที่ชุมชนบริเวณชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และอีกหลายพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากระสุนฝ่ายกัมพูชาตกใส่โรงพยาบาลและบ้านประชาชนคนไทยและอีกหลายคนในพื้นที่ มีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากและเด็กอายุ 5 ขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองได้อพยพประชาชนในพื้นที่ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว